นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่สามสิบ แขกไม่ได้รับเชิญจากฟากฟ้า ลัวฉวนยังคงนอนแอกแขนกที่ทางเข้าร้าน รับชมมวลเมฆสีดำบนฟากฟ้าโดยสายตาที่สงสัยต่อสภาพอากาศ ก่อนหน้านี้เขาเห็นแสงสว่างสีม่วงได้ว่าผ่านหมู่เมฆสีดำมันกล่าวได้ว่าเป็นภาพอันงดงามจริงๆเป็นลัวฉวนไม่ทราบว่าก่อนหน้าที่ฟากฟ้าเบื้องบนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะระยะความแข็งแกร่งของเขาจำกัดไว้ที่สิบกิโลเมตรจากร้าน อบฮะนั่นอะไร ลัวฉวนอุทานคำเบาเพราะเขาได้เห็นจุดสีดำขนาดเล็กได้ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าอย่างรวดเร็ว และจุดที่น่าจะเคลื่อนคอยลงมาก็น่าจะเป็นตรงที่เขาอยู่นี้ จุดสีดำได้ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ลัวฉวนเองจึงรู้สึกตื่นตระหนก เพราะนั่นมันคล้ายกับว่าเป็นสตรีผู้หนึ่ง สตรีผู้นั้นสวมชุดสีดำ ดวงตาหลับปีทั้งร่างต่างมีบาดแผลปกคลุมไปหมด แน่นอนว่าที่ชวนต้องตาที่สุดนั่นก็คือเส้นผมยาวสีม่วงของนาง แต่ทว่าเหนือสิ่งอื่นใดไฉนจึงมีสตรีล่วงหล่นลงจากฟากฟ้า หรือหรือแสงสว่างสีม่วงที่เกิดขึ้นในมวลเมฆสีดำนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับนางกันนะ แม้จะเกิดคำถามมากมายภายในจิตใจแต่กระนั้นลัวฉวนก็ไม่คิดให้อีกฝ่ายนั้นตกตาย ลัวฉวนก้าวเดินออกมาก่อนที่จะเลือนหายจากหน้าร้านขึ้นในพริบตา และมาปรากฏตัวอีกครั้งก็กลางอากาศแล้ว สายฝนยังคงโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าลัวฉวนกลับไม่เปียกชุ่มเพราะหยดน้ำฝนแม้แต่เม็ดเดียว และขณะเดียวกันนี้ร่างของสตรีที่ร่วงหล่นจึงมาถึงตรงหน้าลัวฉวนเขาจึงยื่นมือออกไปคว้ารับนางเอาไว้ อย่างกระทันหันสีหน้าของลัวฉวนจึงพลันต้องแปลเปลี่ยน ที่มือของเขามันเผยเสียงแกลกได้ดังออกมา แม้จะไม่บาดเจ็บแต่กระนั้นก็อดไม่ได้ที่จะชะงัก แน่นอนว่าแม้จะมีบัฟไร้เทียมทานจากระบบแต่มันก็ไม่ใช่บัฟไร้เทียมทานโดยตลอดเวลา ก่อนหน้านี้เขายื่นมือออกไปอย่างไม่คาดคิดนั่นก็คือการใช้กำลังของขอบเขตจิตวิญญาณอย่างไรแล้วร่างที่เคลื่อนคล้อยลงมาก็ต้องมาพร้อมกับแรงเฉยที่รุนแรง มันกล่าวได้ว่าร่างมนุษย์เพิ่งร่วงหล่นลงสู่อ้อมแขนของเขาเลยก็ว่าได้ ลมหายใจของสตรีตรงหน้านั้นติดขัดใบหน้านั้นต่างซีดเผือด ลัวฉวนจึงพานางเข้าไปในร้านโดยไม่ได้คิดอันใดให้มากความ จากนั้นจึงค่อยๆวางร่างของนางลงบนเตียงอย่างเบามือ จากนั้นจึงเริ่มพิจารณาสภาพร่างกายของนาง และด้วยเพราะอะไรไม่ทราบ มองเพียงแค่ครั้งแรกก็ทำให้เขานั้นตื่นตะลึง อาการบาดเจ็บภายในของสตรีตรงหน้า มันเกินกว่าที่ลัวฉวนจะคาดคิดเอาไว้เป็นอย่างมาก อวัยวะภายในทั้งห้าส่วนได้เคลื่อนอยู่ผิดตำแหน่ง อีกทั้งก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงภายในอย่างสาหัส เส้นโคจรพลังนั้นถูกขัดขวาง พลังวิญญาณอุดตันและคลุมคลั่ง นางเสียเลือดมากเกินไป แถมกระดูกก็ยังแตกหักอีกหลายสิบท่อน แม้จะเป็นผู้ฝึกตนของขอบเขตทดสอบเต๋า บาดเจ็บเพียงนี้อย่างน้อยก็ต้องมีไข้ขึ้นสูง แต่แล้วพลังงานสีม่วงแปลกประหลาดก็ได้ปรากฏออกมาจากร่างของนาง มันกำลังเข้าซ่อมแซมและสะกดอาการบาดเจ็บเอาไว้ แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้มันไม่มีทางรักษาให้หายได้ทันเวลา ลู่ฉวนประหลาดใจที่ได้ทราบว่าสตรีนางนี้ไม่ได้สติก็เพราะว่าร่างกายต่างขาดซึ่งเรี่ยวแรงและกำลัง สตรีนางนี้เพียงสวมชุดสีดำเรียบง่าย ผิวสีขาวที่เผยออกของนางก็เพราะว่าเสื้อผ้าฉีกขาดเป็นบางส่วน รูปร่างนั้นเพรียวบางและงดงามเป็นอย่างมาก ด้วยสภาพนอนบนเตียงเช่นนี้ยิ่งน่าเวทนายิ่งนัก แม้จะเป็นดาวเคราะห์สีครามของชีวิตก่อนหน้า ต่อให้ศัลยกรรมมามากมายเพียงไหน หรือตกแต่งด้วยเครื่องสำอางเพียงใด มันก็ยังยากที่จะหาผู้งดงามเทียบเท่านางได้ ไม่มีทาง สตรีงดงามเช่นนี้ไม่เคยพบเจอมาก่อน นางนั้นราวกับเซียนที่ร่วงหล่นลงจากฟากฟ้าลงมาสู่แผ่นดิน หืม คล้ายนางจะเยาว์วัยกว่าเราเสียอีก ลัวฉวนมองพิจารณา ทั้งยังดูดี แต่รู้สึกผิดนัก น่าเสียดาย ขณะนั้นเองที่ลู่ฉวนได้ตระหนักว่ามีสิ่งผิดปกติ เขานึกย้อนถึงเรื่องราวของมวลเมฆสีดำด้านบน จากนั้นจึงเป็นสตรีผู้นี้ได้ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า หรือ หรือจะเป็นนางที่ลงมือด้านบนแห่งนั้น ลัวฉวนเริ่มจินตนาการอยู่ภายใน อาจจะเป็นไปได้ว่าโฉมงามที่ดูอ่อนแอนางนี้ แท้ที่จริงแล้วนางคือยอดฝีมือที่ซ่อนเร้น ลัวฉวนคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงพอสมควร หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ลัวฉวนจึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับตนเอง ต่อให้นางนั้นแข็งแกร่งล้นฟ้า เช่นนั้นมีหรือที่จะสูงส่งกว่าเมื่อได้มาอยู่ในร้านแห่งนี้แล้ว